สวัสดีครับพรานเมย์สายล่าครับ นำมาดูเบ็ดครับวันนี้ รอดูเป็นไงครับ ใส่เหยื่อไส้เดือนครับ โทษทีครับไม่ได้ถ่ายตอนมาใส่ครับตอนลืมครับ ไม่ได้ถ่ายครับไม่ได้เตรียมของมาครับ ด่วนครับเลิกงานครับ นี่ ฮะ หลังแรกครับ เหยื่อไส้เดือนครับหมดทุกคันครับผมดูมาสองหลังแล้วครับหมดทุกคันสองหลังสามหลังแล้ว ใส่ตอน6 โมงเย็น5 โมงเย็นครับ เหยื่อหมดทุกคันครับ เหยื่อหมดประมาณสองหลังสามหลังแล้วครับน่าจะหมดทุกคันครับ ปลาน้อยมันเยอะ รอชมว่าจะเป็นไง รอบสองแล้วจะได้ปลาครับ ครับเนี่ย ครึ่งทางแล้วครับไม่ได้ครับหมดแทบทุกคันครับ หมดทุกหลังครับ ดูครับ รอบแรกครับ แทบทุกหลัง ไม่เหลือครับปูเยอะ เหยื่อครับ เกี่ยวเลยครับเกี่ยวทั้งตัวครับ กันหมดไวครับ แต่หาไส้เดือนยากครับ เนี่ย แต่ยากครับ ข้าวใหญ่ครับ แต่ยากมากครับเขาไม่ใหญ่ครับ รอชม นี่ ลงไปแล้ว เนี่ย แหล่งปลาดุกครับเนี่ย ดุกเยอะเมื่อวานผม จัดไปหลายตัวครับเมื่อวานนี้ นี่ฮะใส่ทั้งนู้นฮะ วันนี้เงียบเลยครับรอดู ว่าจะได้ไหมครับ เรียบร้อยครับพี่น้องรอชมใหญ่ นี่ครับอาจจะถ่ายดูไม่ครบครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ ลูกใหญ่ครับ ยอดเลยครับ ไปครับผมก็ขึ้นแล้ว โอ้โห จัดครับวันนี้จัดครับ โอ้โหใหญ่ครับ ตัวสวยครับ ใหญ่สวยเลยพี่น้อง โอ้ นี่ครับ รอบแรกก็หมานแล้วครับ ใส่ถุงนะครับขออนุญาตใส่ถุงครับ โอ้สุดยอดครับ ไปครับไปต่อครับ ได้เหยื่อเขียดพี่น้องก็กินดี แต่ผมไม่มีเวลาหาครับผมทำงานครับ จนงานครับ โอ้ยตาย เงียบทุกคันครับ ได้แล้วครับ เนี่ย รอบแรกครับ สองละเดี๋ยว ไป เดี๋ยวรอดูหมดแล้วครับรอดูรอบสองครับใส่เหยื่อทุกคันแล้วครับ มาเป็นไง ครับไปดูต่อครับ โอ้ ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ โอ้โห ใหญ่ครับ ทีครับนี่ โอ้โหปลาไหลใหญ่ครับ เห็นไหมครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ เนี่ยตัวใหญ่ครับ โอ้พันแรกเลยครับ โอ้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ใหญ่ ไปเดี๋ยวผมเอาขึ้นให้ดูครับ โอ้ เรียบร้อยพี่น้องรุดครับ โอ้ฟันไม่ทันครับนี่เบ็ดครับ ตายเลย ปลาไหลใหญ่อะนี่ฮะรอยรุดครับ โอ้โหดู สภาพเละเลยครับ โอ้เสียดายครับ ไปไม่เป็นไร ดูตัวต่อไป โอ้ตายหาฝนก็จะตกครับ ไม่รุดแล้วครับพี่น้อง ดูแล้วครับ ไปทางเบ็ดครับนี่ เรียบร้อยดีครับไปทางเบ็ดครับ <laughs> โอ้เสียดายครับ มาพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ ปลาดุกครับตัวนี้ครับ โอเคดูครับ เนี่ย โอ้ ตัวเล็กครับ นี่ครับ ไปหมายกันต่อครับ ผลงานครับวันนี้ เอาอีกครับ เจอนี้ครับแรงปลาดุกครับ อู้อย่ารุดนะครับนี่ตัวใหญ่ครับ เห็นไหมพี่น้องเดี๋ยวผมขอลงเขานิดนึงครับ แต่ไม่เหยียบแล้วครับ ตัวใหญ่ครับ ขึ้นแล้วครับ นี่ฮะ โอ้โห สวยครับ โอ้โห ครับ ปลดแล้วครับ ไปต่อครับ โอ้ พี่น้อง คันนี้โกงเลยครับนี่ เนี่ย คันเบ็ดอะ ดูครับ โกงเลยครับ โอ้โห เนี่ย พอดูจะอยู่ไหมครับ ตาย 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 ดูครับพี่น้อง ดูอีกแล้วครับ นี่ฮะ เลยพี่น้อง โอ้โห แหล่งปลาดุกครับ นี่ครับ ใหญ่ๆ สวยๆ ครับ เนี่ย ผลงานครับวันนี้ นี่ครับ เฮ้ย อย่าออก ยอดครับ คันโกงเลยครับ ไป เดี๋ยวรอติดตามกันครับ ผลงานครับ เร่งครับ ฝนจะตกครับวันนี้ มาครับ เนี่ย มาสรุปผลงานครับ วันนี้ผมอยู่ดึกไม่ได้ครับ ตอนนี้ก็ 3 ทุ่มแล้วครับ 3 ทุ่มกว่า 4 ทุ่มแล้วครับ พอผมเข้างาน 6 ทุ่มครับ เดี๋ยว นี่ฮะ วันนี้ผลงาน นี่ฮะ ปลาดุกครับ นับแล้วกี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวครับ วันนี้ครับ หลุดอีกครับ ปลาไหลก็หลุดครับ มันไม่ได้ครับวันนี้ <coughs> รอบแรกมันเหยื่อมืดหลายครับ ผมอยู่เช้าไม่ได้ครับ แล้วไป ฝากไว้ด้วยครับ สำหรับพรานเมย์สายล่าครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ นี่ฮะ ปลาครับ วันนี้ผลงานแล้ว พอได้ต้มหม้อปลาร้าครับ สวัสดีครับ